ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูแกงจืดเต้าหู้สาหร่าย วัตถุดิบและอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ นำหมูบดใส่ชาม ใส่ผงสามเกลอลงไป ซอสหอยนางรม แป้งข้าวโพด นวดให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่ผงปรุงรสลงไปในน้ำเดือด ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น ใส่หมูบดที่ปั้นเป็นก้อนแล้วลงไป ตามด้วยแครอท เห็ดหอมสด เมื่อต้มเดือดแล้ว ใส่เต้าหู้ขาวนิ่มลงไป เดือดแล้วใส่สาหร่าย ตามด้วยต้นหอม ปิดไฟยกขึ้นจากเตา แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ